จากเรื่องการเมืองที่รัฐบาลยังแก้ปัญหาไม่ได้ไปต่อกันที่เรื่องของภาคใต้ที่รัฐบาลก็บอกว่าดีขึ้นแต่พวกเราก็เห็นกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นอย่างไร ในวันนี้เกิดเหตุผู้ก่อความไม่สงบในจังหวัดปัตตานียิงพระสงฆ์3รูปด้วยกันขณะกลับจากการบิณฑบาตทำให้มีพระสงฆ์มรณภาพ1รูปบาดเจ็บสาหัสอีก2รูปเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดความแตกแยกระหว่างศาสนา เหตุนั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาครับพระสงฆ์3รูปประกอบด้วยพระอภิชัยโรจน์รังสรรค์สามเณรสกลเสมสารจากวัดศรีมหาโพธิ์และพระสุชาติอินขวัญแก้วจากวัดโบราณประดิษฐ์เดินเท้ากลับจากการบิณฑบาตเพื่อกลับวัดเมื่อมาถึงถนนสายโคกโพท่าเรือเขตเทศบาลตำบลโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีซึ่งพระสงฆ์จากทั้งสองวัดกำลังเดินสวนกันพอดีปรากฏว่าคนร้าย2คนขับขี่รถจักรยานยนต์อาศัยจังหวะดังกล่าวใช้อาวุธปืนยิงกระหน่ำเข้าใส่กลุ่มพระสงฆ์ก่อนที่พระสงฆ์และสามเณรทั้ง3รูปจะล้มฟุบลงกับพื้นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้กรูเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับคนร้ายนั้นก็ได้ใช้จังหวะดังกล่าวหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนำตัวพระสงฆ์ส่งโรงพยาบาลปัตตานีแล้วปรากฏว่าทางพระอภิชัยโรจน์รังสรรค์ถูกยิงเข้าที่ศีรษะและลำตัว2นัดทนพิษบาดแผลไม่ไหวมรณภาพในเวลาต่อมาขณะที่สามเณรสกลนั้นถูกยิงเข้าที่แก้มซ้ายและศีรษะส่วนพระสุชาติถูกยิงที่บริเวณกลางหลังทั้งคู่นั้นยังอาการสาหัส เหตุลอบยิงพระในครั้งนี้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะมาจากการตอบโต้ของกลุ่มก่อความไม่สงบและอาจจะต้องการสร้างความแตกแยกระหว่างศาสนาเนื่องจากเมื่อวันที่3มีนาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุลอบยิงนายเจอาลีจิยิมะนะครับซึ่งก็เป็นโต๊ะอิหม่ามในพื้นที่นั้นเสียชีวิตเช่นเดียวกัน